ใครไม่เชื่อกูเชื่อ EP ที่ 100 กับวาระเฉลิมฉลองรางวัล Silver Award จาก YouTube โดยการนำดวงของสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อ จากทั่วทุกมุมโลกมาร่วมทำพิธีจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัฒน์ณวัดโขงขาวอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีครับและแล้วใครไม่เชื่อกูเชื่อก็เดินทางมาถึง EP ที่ 100 ครับเพราะฉะนั้นในวาระพิเศษครับที่เรานะครับอยากจะแสดงความขอบคุณสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อ ทั่วโลกและเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับเราจึงเดินทางมาที่วัดโขงขาวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นำดวงชะตาของสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อกว่า 350 ดวงชะตานะครับมาร่วมพิธีจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัฒน์เทียนทั้งหมดกว่า 1,200 แท่งนะครับจะได้กระทำการพิธีอันเป็นมงคลในฤกษ์พรหมประสิทธิ์ที่วัดโขงขาวบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ
ขอทุกดวงชะตาโปรดได้รับความคุ้มครอง ได้รับความอวยพรจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกดวงชะตาจงมีดวงชะตาชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ข้าพเจ้าขออ้างเอาคุณของพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมาหลวงพ่อปานโสนันโทหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อบุญยรัตน์แห่งวัดโค้งขาว ขอจงประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้กับผู้ที่ฝากดวงชะตามาทำพิธีจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคบุครพัฒน์ณวัดโค้งขาวในฤกษ์พรหมประสิทธิ์แห่งนี้ จงสำเร็จสมหวังตามแต่ทุกท่านปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ
ตามความเชื่อของชาวเหนือขันธ์ห้าก็คือแทนขันธ์ห้าในชีวิตของคนเรานะครับก็คือเรานำขันธ์ห้ามาก็จะหมายความว่าเราได้เอาขันธ์ห้าเนี่ยคือดวงชะตาเราเนี่ยมาฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นไม้ครูนะครับซึ่งเป็นของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือว่าเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับครับขออนุญาตคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ขออนุญาตบารมีหลวงพ่อโดยเสียงเก้านะครับขออนุญาตใช้ไม้ครูนะครับซึ่ง ลูกหลานหลวงพ่อบอกสืบๆกันมาว่าเมื่อครั้งหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ถ้าด้ามอันนี้จะใช้ไล่เคราะห์ไล่โศกนะครับถ้าปลายจะเป็นเรียกโชคลาภเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาไล่เคราะห์ไล่โศกนะครับ ให้กับผู้ที่ฝากดวงชะตามาจุดเทียนทั้ง350ดวงโปรดได้ใช้ไม้ครูของหลวงพ่อเพื่อปัดเป่าทุกโศกโรคภัยกับดวงทุกดวงชะตาชีวิตที่ฝากดวงชะตากับข้าพเจ้าและเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อมาทำพิธีจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัฒน์ในครั้งนี้ให้หมดซึ่งทุกโศกโรคภัยและข้อกรรมทั้งปวงด้วยเถิด ขอโอกาสหลวงพ่อนะครับ เบื้องปลายนะครับอันนี้เมื่อทุกโศกโรคภัยหมดแล้วขอโอกาสหลวงพ่อเช่นเดียวกันนะครับขอให้บารมีของหลวงพ่อบารมีของไม้ครูของหลวงพ่อโปรดให้ทุกดวงชะตาชีวิตที่ฝากดวงมาจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคบวกขรพัฒน์กับข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญจงมีความคล่องตัวทุกๆประการมีความคล่องตัวทางทรัพย์สินเงินทองอาหารการกินที่อยู่อาศัยและตามแต่ใจจะปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ ลูกแก้วนี้เป็นลูกแก้วจักรพรรดินะครับซึ่งเป็นลูกแก้วที่ของการที่ห้อยอยู่น่าจะเป็นลูกแพร แต่อันนี้เป็นลูกแก้วไซส์พิเศษที่หลวงพ่อท่านได้อัญเชิญบารมีของแก้วจักรพรรดิมาไว้แล้วก็เชื่อว่าผู้ใดได้ครอบครองผู้ใดได้เอาใส่กระหม่อมหรือว่าได้บูชาด้วยคาถาเงินล้านจะมีโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นขอบารมีหลวงพ่อนะครับโปรดช่วย แผ่บารมีของลูกแก้วจักรพรรดินะครับโปรดให้ผู้ฝากดวงชะตามาจุดเทียนในครั้งนี้ จงมีสมบัติจักรพรรดิ ทุกๆดวงชะตานะครับ เมื่อเราบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะบูชาดวงชะตาทุกดวงที่ฝากมาด้วยของหอมเพราะฉะนั้นดอกมะลิขาวจะเป็นตัวแทนของหอมอย่างดีนะครับเพื่อเป็นความหมายที่เป็นมงคลว่านับจากนี้ขอให้ดวงชะตาทุกท่านจงมีแต่สิ่งที่หอมหวานโดยจะให้ตัวแทนของสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อมาบูชาดวงกันครับอ่ะมา คนละพวง ตอนนี้เป็นเวลาตี 5ของวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนนะครับซึ่งเป็นวันฤกษ์พรหมประสิทธิ์ครับแล้วก็ด้านหลังของกราฟนะครับก็คือสมาชิกครอบครัวใครมีเชื่อกูเชื่อที่กำลังลำเลียงนะครับเทียนดวงชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัดกว่า 1,000 เล่มนะครับเพื่อเตรียมการพิธีจุดเบื้องหลังของพระอุโบสถวัดโขงขาวซึ่งเชื่อกันว่าสร้างตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีจุดที่เราจะจุดเทียนคือด้านหน้าของเจดีย์โบราณนะครับซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาบุทองจังโกไว้นะครับเราจะทำพิธีจุดกันเบื้องหน้ารูปปั้นของหลวงพ่อให้เสมือนหลวงพ่อมาอนุโมทนาและเป็นประธานในการจุดเทียนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม ขอให้ดวงชะตาชีวิตของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ ตลอดจนดวงชะตาชีวิตของผู้ที่ฝากดวงชะตา มากับข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกดวงชะตาจงมีความรุ่งเรืองสุขสว่างไสว ดุจแสงเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัฒน์เคราะห์กรรมอันใดความขัดข้องอันใด ขอเปลวเทียนนี้ จงมอดไหม้ให้มาลายหายไป นับตั้งแต่บัดนี้ไป ขอให้ทุกดวงชะตาชีวิตจงมีความรุ่งโรจน์ รุ่งเรืองสว่างไสว มีดวงตาเห็นธรรมประดุจดั่งแสงเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคนี้ด้วยเถิด
กราบขอบพระคุณและก็กราบอนุโมทนานะครับสำหรับทุกท่านที่เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาฝากดวงชะตาของท่านมาทำพิธีจุดเทียนชัยฤทธิ์ประสิทธิโชคโบกขรพัฒน์กับเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่มีส่วนสำคัญทำให้รายการของเราผลิตได้มาจนถึง EP ที่ 100 แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้รายการของเราได้รับรางวัล Silver Award จาก YouTube ครับกราฟยังจะทำคอนเทนต์ความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ยังจะทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์แบบนี้ฝากสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับวันนี้กราฟลาไปก่อนนะครับจากวัดโขงขาวอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่กลับมาพบกับใครไม่เชื่อกูเชื่อได้นะครับทุกวันเสาร์และไลฟ์สดของเราทุกวันอังคารกับวันพุธครับวันนี้สวัสดีครับ